คู่มวย10คู่เอกครับ ยกที่3เสือขาวขยับมา เอาละครับไม่ถอยโดนต่อยท้อง เพชรพัทยาตีด้วยขวาครับเอาละครับบูเลยครับ
โอ้ยโอ้ย
แม่ต้องชกให้เหมือน เพชรชัยนาทใช่ไหม <laughs> ต้องชกให้เหมือนเพชรชัยนาท
แม่เพชรชัยนาทนี่ประเภทเตะต่อยซ้ายครับแม่แต่ว่า
แข็งด้วยนะครับ
ทรงนี้มาดูครับ ยังไม่ถึงตัวนะครับ เกาะในนะครับเสือขาวขึ้นเข่าขวาพยายามจะบล็อกล็อกแขนเหนียวเหนียวแข็งแข็งนะครับเอาขึ้นเข่าขวาไปอีกทีครับ
เริ่มสนุกแล้วครับอาศัยความใหญ่ครับเสือขาว มัดแล้วก็ทุ้งเข่าครับ เดี๋ยวดูใครจะปล่อยของก่อนครับแข้งกับหมัดเอามาแล้ว ไม่ยอมให้จับครับทางด้านของเพชรพัทยา ต่อยขวาทีหนึ่งถูกซ้ายเอาแล้วครับกระเด็นกระดอนครับมีอาการนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับเก๋าเกมอยู่แล้วครับเพชรพัทยาเสือขาวอย่าสะดุ้งอย่าตกใจครับคุณเพ็กกี้
แม่
อ้าว
นี่เขาบอกว่าถ้าเป็นมวลนวมเล็กนี่ลงไปแล้ว <laughs> นี่
แม่เผอิญวันนี้นวมมันใหญ่หน่อยนะครับอ้าวยังมีโอกาส ให้แก้ตัวนะครับเสือขาวครับหมัด 1-2 ครับ เสือขาวเตะซ้าย แม่จะไปตีครับดูครับตั้งแล้วครับฝืนยังเสือขาวครับตั้งกำแพงหน้าไว้ก่อน มาตั้งซ้ายตั้งกำแพงหน้าไว้ ขณะที่เพชรพัทยาอุ้ยโดนซ้ายก็ไปดอกนี้ครับเริ่มขึ้นแล้วครับเอาแม่ ประจงประเจียดหลุดไปเอาต่อยขวาไปอีกทีเอาบัตร 1-2 ครับล็อกใน ล็อกในครับวงในวงในตีเข่าซ้าย แม่จังหวะของเสือขาวนะครับยังกระหน่ำไม่ได้
มันต้องจัดจ้านหน่อยครับเสือขาวซ้ายต้องจัดจ้านกว่านี้ครับไม่นั้นเพชรพัทยาไม่กลัวนะครับ แม่ ต้องซ้ายจัดแบบเสิร์ฟถ้าเป็นตะกร้อก็ฉีกออกซ้ายสุดครับแม่ดูครับทีเดียวนี่เอาไม่อยู่ครับดูครับเพชรพัทยานี่หลากหลายครับจิ้มบนจิ้มล่าง ครับหลอกจิ้มไปเรื่อยหลอกรับประทานฟรีไปเรื่อยครับคุณพิเชษฐ์
นี่ครับมีขวามีแข้งขวาครับ มีขวาล่างและขวาบนอาทีขวายันไปอีกแข้งซ้ายไปเตะซ้ายไม่โดนซะแล้วครับเสือขาว เอาละครับตอนนี้กดดันแล้วครับเดินเสียบ ปรับเกมไล่แขนเอ้าห่มตีได้ไหม ตีไม่ได้ครับแยกออกมาเหลืออีก30วิ
แม่จังหวะที่เดินเข้าหานะครับตอนนี้เสือขาว ต้องเดินแบบเดินถึงตัวครับสาดซ้ายสาดไปทีครับ มาจึกจึกจักจักครับโดนเข้าไป มาสาดแล้วต้องตั้งกำแพงหน้าไว้ตั้งไตแล้วคา
แม่
มาดูครับ ตอนนี้เพชรพัทยายิ่งต่อยได้ใจนะครับ
เป็นเสือมันต้องดูหน่อยคุณแพ็กกี้เห็นเสือที่หน้าอกเราไหมเสือข้างซ้ายหน้าอกเราวันนี้
มา โอ้โห ไอ้ มา อ้าว
<laughs> ไม่ดูครับ
ดูโอ้ยเนี่ยครับมาฟันศอกขึ้นเข่าซ้ายครับ
ดูหน่อย แม่ โอ้โหเป็นเสือขาวเสือมันต้องดุ อ่ะไปกันต่อครับยกที่
เสือ สี่
4นะครับลุ้นกันต่อครับแฟนๆดูว่าเสือขาวจะเป็นเสืออะไรครับเสือร้องไห้หรือเสือเพ่นครับ ไม่ดุไม่ได้แล้วครับยกนี้ ไฟมันบังคับครับครับเพชรพัทยานี่อย่างที่เรียนไว้ครับ เก๋ากึกเลยนะครับ ออกข้างวางแข้งแทงเข่าชิงออกก่อนอ้าว ได้หนุ่มได้สดได้ใหญ่ได้ขาวด้วยคุณเป๊กกี้ชอบแบบไหนครับชอบไหมขาวๆอ่ะ
เอา มานี่แหละครับมาบ่ยั่นบ่ยั่นเอามาตอนนี้ใหญ่เสียเซลล์นะครับมาตอนนี้กองเชียร์ของ ทุ่งบางกะปินะครับลุ้นอยู่นะครับโอ้ยโดนแข้งขวาเข้าไปครับ มาซ้าย ดักซ้ายโอ้โหแม่เดินแบบ เดินยังไงครับดูครับขึ้นเขาซ้ายครับยังตีไม่ได้ครับ
เดินยังติดติดขัดขัดอยู่ครับเสือขาวเกมยังไม่ไหลลื่นแล้วมีแตกด้วยครับที่บริเวณคิ้วซ้าย
อ้าว ไปกันใหญ่เลยครับ
ไล่ดัน ขอสัก 2-3 ดอกครับมาได้เลยครับเสือขาว แฟนมวยกองเชียร์รอเฮอยู่ครับซ้าย ซ้ายเบาเหลือเกินครับแล้ว
โอ้โห
แม่เดินเตะด้วยครับอาจจะทำให้ ไม่มีแรงเหวี่ยงจากสะโพกครับ ซ้ายเอามัด
อ้าว ที่เหลือต้องระดมพลแล้วล่ะครับ ต้องจัดจ้านในย่านราชดำเนินหน่อยครับ แม่ ชื่อเสือไม่ดุไม่ได้ครับ เตะทีเดียวนี่เอาไม่อยู่ครับเพชรพัทยานี่เก๋ากึกนะครับนี่ครับ มีดิสเบรกมีดึงมีเคาะมีออกข้างครับดูครับ ไม่ใช่ว่าจะกินกันง่ายๆนะครับ นั่งบรรยายมาหลายครั้งแล้วครับเพชรพัทยา3 ยก5ยก
เอาเสียบซ้าย3 ดอกนะครับมาสู้หน่อยมาขวาง
ต้องดูหน่อย ดูหน่อย แม
กำลัง่ดีนะครับ มากองเชียร์ก็พยายามที่จะเร่งเร้านะครับ ให้เสือขาวนี่เดินในช่วงท้ายเกมนี่ให้กลับมาให้ได้เอาบุกเข้าไปครับเสือขาวต่อยขวาไปทีนึงครับขวางหน้าครับ มาเงื้อง่านะครับมาเงื้อเข้าไป
ก็เรียกว่าเงื้อง่าราคาแพงครับ ซ้ายยังไม่ต่อเนื่องพยายามเปลี่ยนการ์ดขวาติดการ์ด ลุกไล่ แม่พอเดินแล้ว ทรงมวยไม่สวยครับเสือขาวเดินเอาโดนแค่ขวาทิ้งเอาแข้งขวาเตะขวาเอากด โดนลัดล่าง
โอ้โห
แก้ไม่ได้อีก
ลูกนี้เดอะกบถากูลเก่งครับคุณพิเชษ
ไปไงลูกลงล่างใช่ไหม
รวบเอวไง ลงล่างปุ๊บเนี่ยสอนนักมวยที่ศศิประภายิมนี่ลูกเก่งเลย
แล้วก็หักปักเดียวครับ
เดอะกบถากูลศศิประภายิมเก่งครับ
มา
จับสอนรวบเอวนี่แม่บิดออกข้างนี่สุดยอดครับ
เอา
โดนอีกแล้ว แม่เตะซ้ายได้แต่ว่าแม่ต้องแรงต้องบูต้องมียาชุดแหละครับทีเดียวนี่เอาไม่อยู่ครับเพชรพัทยาครับดูครับ31แล้วยังแจ๋วนะครับนี่ครับดูประสบการณ์ครับ
กำลัง
นี่ครับ เหมือนง่ายแต่ว่าต้องฝึกนะครับโอ้โหผ่าน4ยก อ่ะพักให้น้ำครับ
ขอบพระคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนครับแฮปปี้ชาบูชลบุรีซูชิพรีเมียมใจกลางเมืองชลบุรีนะครับยาเก๊กคู GK 24ครับเป็นยาบำรุงร่างกายมีจัดจำหน่ายที่ร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ ฟุกบะหมี่เกี๊ยวสนใจแฟรนไชส์เบอร์โทร 0955527624 ครับติดต่อผ่านคุณแจ็คกี้ได้เลยครับพร้อมด้วยทวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการคิดถึงอุปกรณ์มวยต้องสวินสเปเชียลนะครับแล้วก็วันของโอม MBK จัดจำหน่ายโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็สนใจเบอร์โทรติดต่อนะครับ 063-965-2824 ครับ
เดี๋ยวดูครับจะมีอะไรเป็นจุดพลิกผันหรือเปล่าครับ แฟนมวยในเวทีนี้แน่นนะครับแต่ว่าเงียบกริบนะครับคุณพิเชษฐ์โอ้โหดูครับสาวๆทีมกองเชียร์สอสมหมายครับ นาง
เกาคางแล้ว
หักเป็นปลาทูแล้ว ปลาทูแม่กองไปแล้วนะ
มาดูครับมาดูไอ้หนุ่มจากทุ่งบางกะปิครับหนักมัด
เอา โอ้โห
พลิกมาไม่ได้อีกครับ แม่ต้องถือว่าพลิกความคาดหมายครับวันนี้ เพชรพัทยาครับแม่มาต่อยหมัดได้ สวยๆครับในยกที่3นะครับพลิกเกมกลับมาครับกลับมาเป็นฝ่ายชกคุมรูปมวยครับเกม ส่วนเสือขาวก็พยายามจะเสี่ยงครับในช่วงเวลาที่เหลืออีกครึ่งยก
นี่แหละครับ
หมัดต้องมาครับหมัดต้องมา
อะไรก็ต้องมาแล้วครับนาทีนี้ นึกอะไรได้ต้องประเคนเข้าไปครับ แทบจะไม่เจ็บตัวครับบรรยายได้อย่างนี้นะครับเพชรพัทยา ประสบการณ์ครับความเก๋า จับยก อายุยังน้อยนะครับเสือขาวสนฤมลครับ18 ปีเท่านั้นครับ จากจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมืองดอกบัวงามครับ สาวสวยเขาว่ากันอย่างนั้นแหมพลิกออกไป ไม่เล่นด้วยครับเพชรพัทยาเพชรอสิระนะครับ ต่อยไหม ต่อย นี่ครับล็อกแขนไล่แขน
ในช่วง
เหมือนจะกระซิบก้างหูแล้วครับคุณพิเชษฐ์
ตอนนี้
มีข่าวประชาสัมพันธ์เชิญครับ
บนเวที ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ครับ
เราก็มาดูคู่มวยกันดีกว่านะครับในช่วงที่ดูเกมไปด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีฉากวะช็อตสวยๆค่อยไปว่ากันบนเวทีครับ จันทร์ที่18ธันวาคมนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์นะครับ เราเจอกันครับจันทร์ที่18ธันวาคมน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับหรือว่าสวนอาหารปีกไม้นะครับเจอกับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับ แล้วก็บุญชัยสบุญมีฤทธิ์กับแรมโบ้จิ๋วสทปี๊บบ้านบึงอเล็กซ์ยอดยุทธมวยไทยครับนักชกจากฝรั่งเศสเจอกับเพชรสามโคกเด็ดเพชรสีทองเปิดรายการด้วยเพชรน้ำเอกบูมเด็กเซียนครับใส่กับเพชรนวเดชนวเดชมวยไทยนะครับ และในช่วงหลังครับกุ้งบุรพาก้องบุรพานะครับชลบุรีอาร์ตมวยไทยครับเจอกับเพชรอัศวินทอพราน47นะครับจันทร์18ธันวาคมนะครับ ที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับเป้งพอดีครับ
ครบยกแล้วนะครับมาเข้าไปกอดกันแล้วครับเสือขาวกับเพชรพัทยาก็เป็นการเก็บชัยชนะในไฟท์ที่4ของเขานะครับเพชรพัทยาเพชรอสิระนะครับ ก็กรรมการรอชูมือนะครับ ก็ชูมือให้ทางด้านของเพชรพัทยาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเดี๋ยวเราพบกับสิ่งดีๆกับโปรโมชั่นพิเศษจากคุณปอภาคภูมิได้เลยครับเชิญครับ